ท่านที่เคารพทั้งหลายครับขอบคุณจริงๆครับ เมื่อวานผมพูดไปโอ้โห จะเป็นจะตายให้ได้เรื่องเห็บหมากับเรื่องแมงดาสภาเนี่ยโอ้โห ก็รู้ๆกันอยู่นี่ครับว่าใครเป็นใครอะไรยังไง ก็เห็นกันอยู่นะครับสสแถวหลักสี่กรุงเทพมหานครทำตัวประพฤติชั่วโกงเข้ามาอะไรเข้ามา ไม่สาแก่ใจนายกรัฐมนตรีไปเรียกไปใช้งานในคนอย่างนี้แล้วก็ไอ้ไอ้ เห็บหมาที่ทำเนียบรัฐ โอ้ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วครับไอ้โบ้นะครับ ประพฤติชั่วมาขนาดไหนนี่ยังไม่หมดแล้วครับแค่เริ่มต้นมึงมึงมึงหยุดพอชั่วได้แล้ว พี่น้องที่เคารพครับ ก่อนอื่นก่อนใดขออยากจะให้พี่น้องช่วยกันซื้อหน่อยนะครับสินค้า พี ที วี นะครับทุกอย่างแล้วครับโดยเฉพาะปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนใช้ได้ดิบได้ดีมีใบอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตร ยืนหยัดมาได้สี่ห้าปีนี่เพราะของเราของจริงกระดิกเนื้อกระดิกตัวหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับช่วยกันสนับสนุน ปุ๋ยตราหมูไม่กลัวน้ำร้อนออกไปใช้ในเทือกสวนไร่นาพืชไร่พืชสวนครัวได้หมดแล้วครับช่วยกันหน่อยนะครับฝนฟ้าก็เริ่มตกกันมาแล้วก็ อยากจะให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ อันนี้แหละครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยของพวกเผด็จการพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย เมื่อวานผมพูดติดปากติดคำไปนิดนึงก่อนนี้ก็สาธยายความให้ฟังต่อก็ได้ เวลานี้ในแวดวงโซเชียลที่เขาเรียกเรียกกันนะครับเอาเป็นว่าใน YouTube ในโทรศัพท์มือถือที่เราถือถือกันอยู่นะครับ เด็กๆมันโหมันโพสต์มันเอารูป เก่ารูปใหม่มาลงโชว์กันหน้าดูเลยเพื่อนผมคนนึงครับชื่อไอ้กล้วยผู้หญิงนะครับ ยายกล้วยไอ้กล้วย เวลานี้อยู่ในเขาเรียกว่าในแถวศาลสูงของประเทศไทยนี่แหละครับ ชื่อไอ้กล้วยบอกกล้วยมึงไปบอกพรรคพวกหน่อยเถอะว่าเวลานี้วงการตุลาการศาลเนี่ยครับ บอกกันอีกแล้วบอกกันอีกครั้ง กล้วยช่วยไปบอกหัวหน้าศาลสูงสุด ศาลสถิตยุติธรรมว่าเวลานี้คนเขาด่าคนเขาเอารูปมาลงคนเขา ไม่รู้จะบิดเบือนหรือเปล่าแต่ว่าเวลานี้นะครับโอ้โห เขาพูดกันเสียเสียหายหายเลยว่าประธานศาลฎีกาของพวกคุณนะกล้วย ใหญ่กล้วย <laughs> ตื่นสักทีอย่ามัวจ้องอยู่ใน หน้าสำนวนอ่านแต่สำนวนดูการเคลื่อนไหวในเวลานี้หน่อยผู้พ่อแม่ผู้ปกครองผู้เจ็บปวดรวดร้าว ไปยืนสงบนิ่ง หนึ่งร้อยสิบสองนาทีกันอยู่หน้าศาลน่ะรู้สึกรู้สากันหน่อยว่าเขาพาดโยงไปถึงนู่นแล้วเวลานี้ ประธานศาลฎีกาเขากล่าวหาว่าเวลานี้ ท่าน ไม่มีความเป็นอะไรหลายหลายอย่างแล้วครับแต่ที่รู้ๆก็คือว่าเขาบอกว่าประธานศาลฎีกาไปอยู่ในกระบวนการพวกเป่านกหวีดได้ดิบได้ดีได้ใหญ่ได้โตเวลานี่เขาพูดกันอย่างนั้นนะกล้วยช่วยไปบอกหน่อยว่า นั่นแหละอย่าไปนั่นเลยช่วยให้ความเมตตากรุณา ปล่อยเด็กให้มันมาเรียนหนังสือให้ไปไปสอบให้ไปเรียนให้ไปท่องบทหนังสือหนังอ่านหนังหา เพื่อจะได้เป็นกำลังของประเทศชาติ อย่าได้เป็นอย่าไปคิดเลยเด็กมันออกจากคุกแล้วมันไม่ประพฤติตัวเหลวไหลเหลวแหลกเหมือนกับไปสอสออะไรชื่ออะไรศีละหรอกไม่ต้องห่วง มันไม่ประพฤติตัวชั่วหรอกแน่นอน มันเห็นบ้านเมือง มันไม่ประพฤติตัวแย่ไม่มีไปผิดลูกผิดเมียใครเหมือนไอ้แลมโบ้ แถวนั้นเลยแถวอีสานแถวโคราชแถวคอนบุรีน่ะเชื่อผมเถอะ ไอ้พวกผู้ใหญ่ผู้โตพวกนี้พวก หากินหาเศษหาเลอกับน้ำกามอยู่แถวทองหล่อนั่น ไอ้พวกนี้ นับเนื่องนับตัวไม่ได้ที่ผมเคยบอกเคยกล่าวไปว่าไอ้พวกรัฐมนตรีหน้าหม้อไอ้พวกไอ้นี่ เลอะเทอะใช้สถานที่แหล่งอโคจรใช้ซ่องโสเภณีเหมือนคุณสนธิว่าหรือใครต่อใครว่าซ่องกะหรี่ ไปนั่งปรึกษาหารือกันมาใช้สถานที่ซ่องกะหรี่ ปล้นประเทศไทยขอโครงการนุ่นยัดเยียดเอาเงินใต้โต๊ะผ่าน พูดกันง่ายๆผ่านอวัยวะเบื้องล่าง ของพวกกะหรี่ในซ่องอาบอบนวดนั่นแหละครับไม่ใช่อาบอบนวดแบบที่เราเห็นเห็นกันนะครับ เป็นอาอาบอบนวดไฮโซ โอ้มันล่อกันในนั้นแหละครับพวกนี้แล้วก็ได้เงินได้ทองกิจการ โซลาร์เซลล์ขายแดดนะครับแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ สร้างรางรถไฟ เห็นไหมล่ะครับที่เป็นเป็นโอ้โหเป็นวงเป็นความกันอยู่สายสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีส้มสีม่วงอะไรกันต่างๆเหล่านี้ แดกกันทั้งนั้นแหละครับ มันไปพบปะหารือกันในนั้นแหละครับ ในนั้นแหละครับในไอ้คริสตัลทองทองหล่อแหละครับ และผู้หลักผู้ใหญ่ผู้โตเวลานี้ไม่รู้ยังไงแบบไหนแต่แต่ก่อนหน้านี้เป็นอดีตผบเป็นเป็นผบทบแล้วครับก็ไปเที่ยวไปเตะไปสยายปีกแถวนั้น อยู่บ่อยครั้งเหมือนกันรัฐมนตรีว่าการอะไรต่างๆนี้ทุกเกือบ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 ทุกตัว เอากันอย่างนี้แหละครับ ไปประพฤติชั่วไปมีพวกเขาเรียกว่าพวกกามวิปริตนะครับ ไอ้พวกนี้มันใช้ลิ้นใช้ปากใช้อะไรเลอะเทอะแล้วครับ นอกจากด่าพวกกระบวนการผู้รักประชาธิปไตยมันใช้ลิ้นผิดประเภทไอ้พวก บัดซบจริงๆชนชั้นต่ำความคิดต่ำมันนั่งเป็นรัฐมนตรีผมก็ไม่ได้แปลกใจแล้วครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละร่างที่เป็นองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีจะไม่ ประสีภาษาอะไรล่ะครับ นายกรัฐมนตรีก็ใช้คนที่ประเภทโสโครกทั้งนั้นแหละครับโสมมทั้งนั้นแหละครับ มันโกงได้มันโกง มันแดกได้มันแตกมันปล้นได้มันปล้นเลยแหละครับพวกนี้พี่น้องไม่ต้องห่วงมันหรอกครับ วันนี้วันดีคืนดีก็ดูให้ดีครับบุญกรรมมันตามสนอง เดี๋ยวคนนั้นก็จะติดโควิดโควิดอะไรก็ก็ ผมอยากจะให้มันตายกันทั้งครอบครัวพวกนี้นะครับ หรือพี่น้องเห็นเป็นอย่างอื่น มันควรจะตายกันทั้งครอบครัวไอ้พวกนี้ ผมยังบางทีเจ็บปวดรวดร้าวขดองใจไม่รู้จะบอกกล่าวเล่าแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบให้รู้ได้ยังไงว่าไอ้พวกนี้มันประพฤติชั่ว เพราะจิตใจมันโสมมมันต่ำทราม จิตใจมันวิปริตทางเพศ จริงๆพี่น้องครับ จริงๆนะครับนี่นะครับรัฐมนตรีเสนาบดีเมืองไทยเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โหแต่ละคนโสมมจริงๆสสแต่ละคนก็ปากหมาปากแฉะปากโอ้ไม่เลอะเทอะ <laughs> นึกว่าตัวเองสะอาดลืมไปว่าเวลานี้โลกโชไอโซเชียลมันไปไกลอย่างที่คิดอย่างที่เห็น พี่น้องครับ แต่ละคน พี่น้องไปดูนะครับ คดีความแต่ละคนไปตบทรัพย์เข้ามาไปโกงเข้ามาโอ้โห ถ้าพูดกันตามภาษา ชาวบ้านก็บอกพวกนี้มันเหี้ยจริงๆครับพี่น้องครับเลวจริงๆครับบัดซบจริงๆครับต่ำทรามจริงๆครับ น่าขยะแขยงครับ ไม่เว้นเลยครับใครเป็นใครลูกเต้าเราใครลูกเมียใครอยู่ตรงไหนถ้ากูพอใจแล้วกูกระชากลากถูมา นี่แหละครับคราบเผด็จการ นี่แหละครับเขาเรียกคราบทรชน นี่แหละครับ คนที่ ดูแลประเทศไทย มีหน้าล่ะครับ ไอ้โควิดที่เป็นเป็นอยู่ที่ระบาดอยู่ในเวลานี้ วัคซีน ที่กะเกณฑ์กันไว้กี่สิบล้านโดสกี่เวลานี้ฉีดคนยังไม่ถึงสองแสนคนเลยครับ เพราะอะไรครับพี่น้องก็รู้อยู่ครับไปซื้อของสักจากจีนเนี่ย ราคามันตั้งขายไว้สิบบาทมันเราซื้อได้ในราคาสองบาทเท่านั้นนะครับอีกแปดบาทเข้ากระเป๋า <laughs> ได้ของคุณภาพต่ำ บุญกรรม ตามสนองไอ้ครอบครัวที่รับเงินแปดบาทไปนะครับ ปังงาบปังงาบ นายกไม่กี่วันแล้วครับตาย แต่ผมอยากจะฝากเตือนนายกรัฐมนตรีด้วยความเคารพครับ ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ ท่านมีลูกมีเต้ามีญาติพี่น้องของท่าน มีครอบครัวมีลูกหลาน ท่านระวังให้ดีนะครับระวังคนใกล้ชิดของท่านให้ดีสองคนนะครับ คนหนึ่งหรือตัวหนึ่งเป็นแมงดาอยู่แถวหลักสี่เป็นผู้แทนราษฎรนะครับ อีกคนหนึ่งเป็นเห็บหมา ที่เกาะ อยู่หลังตีนง่ามตีนของท่านนะครับ ระวังนะครับมันจะไปโดดเกาะลูกหลานท่าน แทะเล็มลูกหลานท่านนะครับระวังให้ดีโดยเฉพาะลูกหลานท่านที่เป็นผู้หญิงนะครับหลานหลานผู้หญิงเนี่ยน่าอันตรายนะครับไอ้พวกนี้มันหาเศษหาเลยเคาะแกะเกาะแกะ กับลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมาทั้งนั้นนะครับไม่งั้นมันไม่โดนไล่ยิง หนีหัวซุกหัวซุนไปในก็เรียก ดงหรือใน สวน มันสำปะหลังหรอกครับ นี่เรื่องจริงครับท่านนายกครับระวังเนื้อระวังตัวบอกลูกหลานท่านด้วยนะครับให้ระวังตัวห่างๆไอ้พวกไอ้สองตัวนี้ไกลๆนะครับ มันทำธุรกิจประโยชน์โพดผลพี่มันได้เพราะว่า มันใช้ลิ้นใช้ปาก ผิดประเภท ใครอยู่ใกล้มันและหลงไหลมันทั้งนั้นครับเพราะไอ้พวกนี้มันวิปริตทางเพศครับพี่น้องที่เคารพครับ มันหาเศษหาเลยหากินกับน้ำกามมาค่อนชีวิต และมาฟอกตัวเอาอะไรต่างๆจนได้เป็นผู้แทนราษฎร คุณประวิตรครับ คุณประวิตรก็มีลูกไม่ไม่มีลูกคุณประวิตรมีหลาน หลานสาวๆสวยๆด้วยนะคุณประวิตรเนี่ยคุณป้อมเนี่ย ไอ้ป๊อกอีกคนอนุพงษ์เผ่าจินดาระวังให้ดีนะมึงไอ้สองตัวนี้ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกับพวกมึงเมื่อไรระวังเสร็จเขานะและมันน่าขยักขยงมึงจะเอาพวกเหล่านี้เป็นหลานเป็นเหลนเขยมึงเหรอ ถามจริงๆระวังให้ดีบ้านเมืองมันจะชิบหายและมันจะพาวงศาคณาญาติพวกมึงตกนรกอเวจีตามพวกมันไปด้วยนะครับ